ไกรศร-เพชรหวนกลับมาคืนดีกันแล้วค่ะพร้อมเผยสาเหตุที่ผิดใจกันทำเอาพ่อลูกไม่คุยกันนาน 10 ปีค่ะเคยเป็นประเด็นดังสะเทือนวงการลูกทุ่งสำหรับศึกสายเลือดพ่อปุ้มไกรสร แสงอนันต์ที่มีเรื่องราวผิดใจกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพชรภัควรรธน์ ลีละเมฆินทร์ทายาทหนึ่งเดียวราชินีลูกทุ่งพุ่มพวง ดวงจันทร์จนแฟนเพลงอยากรู้สาเหตุกันมากมายแรงหนักถึงขั้นพ่อลูกเลิกติดต่อกันเกือบ 10 ปีเลยค่ะล่าสุดสัญญาณความรักความผูกพันของพ่อลูกเริ่มจะดีขึ้นเมื่อได้เห็นทั้งคู่เนี่ยกลับมาออกงานคู่กันในวันทำบุญใหญ่ครบรอบการจากไป 30 ปีพุ่มพวงงานนี้ยังขอแพ็คคู่มาเปิดใจกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาแห่งรายการดังโต๊ะหนูแหม่มด้วยทางช่องเวิร์คพอยท์นั่นเองเคลียร์ถึงเรื่องราวหมางใจในอดีตเลยค่ะพอย้อนถามเคยหมางใจกันด้วยอะไรเพชรตอบเกิดจากการสื่อสารตอนนั้นเราก็เด็กด้วยเราก็คิดในมุมของเด็กส่วนป๊าป๊าเขาก็คิดในมุมของคนโตแล้วคนมีประสบการณ์หลายๆอย่างมันก็เหมือนกับว่าคนมีทัศนคติไม่ตรงกันและตอนนั้นผมก็อายุเพียง 17-18 อารมณ์กำลังพุ่งพล่านเลยก็เลยอารมณ์ร้อนนิดนึงผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆท่านก็อาจจะเคยเป็นเหมือนกันตอนนั้นเราเข้าใจคุณพ่อว่ายังไงเพชรตอบตอนนั้นมันเหมือนแบบว่าพอห้ามปุ๊บทำไมต้องห้ามต่อต้านแล้วตอนนั้นป๊าเขาแบบว่าเป็นคนที่มีอะไรไม่ค่อยอธิบายผมก็เลยต้องหาคำตอบด้วยตัวเองถูกเรื่องแล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้เราไม่เข้าใจคุณพ่อถึงขั้นเคยเกลียดผู้ชายคนนี้เพชรตอบตอนนั้นมันก็มีหลายอย่างพอผมออกมาก็มีเรื่องคุณพ่อคุณแม่ด้วยไกรสรตอบตอนนั้นฟังข่าวก็เหมือนว่ามีคนยุแยงอยู่บ้างช่วงนั้นเขายังเด็กๆอยู่ยังใสๆเพชรตอบก็ตอนนั้นผมแอนตี้ด้วยไงก็เลยเลือกฟังแต่เรื่องร้ายๆแอนตี้คุณพ่อไปแล้วกี่ปีที่ไม่ได้คุยกันไกรสรตอบ9ปีเกือบ10ปีได้เห็นว่าเริ่มปรับจูนได้คุยกันตอนไปต่างประเทศไกรสรตอบช่วงไปต่างประเทศได้อยู่กัน2คนเริ่มคุยกันแล้วอยู่ด้วยกัน2คนรักกันมากผมทำงานเสิร์ฟอาหารกลับมาเอากับข้าวมาให้ลูกแล้วกลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมยังไงไกรสรตอบก็ตอนนั้นก็ต้องยกความดีให้กับนายห้างท็อปไลน์นายห้างทวีชัยท็อปไลน์นะคะเขาเป็นคนติดต่อกลับมาน้องเพชรอยากจะเจอคุณพ่อนะคือเท่าที่ผ่านมาหลายปีผมก็คิดว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าจะโปรโมทหรือเปล่าจะออกเพลงชุดใหม่หรือเปล่าคิดในใจแต่ไหนๆนายห้างโทรมาเองเลยขึ้นมาหาลูกขับรถมาเองขับรถจากเชียงใหม่มาเจอหน้าลูกวินาทีแรกที่เจอกันปุ๊บผมเห็นความอ่อนโยนเขามีในสายตากอดปุ๊บเขาก็ยังรักผมอยู่เพชรตอบพอเวลาผ่านไปผมรู้สึกว่าคิดถึงป๊าครับป๊าเป็นยังไงบ้างสุขภาพร่างกายแข็งแรงไหมและยิ่งผมฝันไม่ค่อยดีด้วยผมน่าจะเสียใจตลอดชีวิตถ้าไม่ได้คุยกับป๊าผมก็เลยอยากจะติดต่อตอนนั้นผมอยู่ค่ายของนายห้างทวีชัยและผมก็เลยบอกคุณอาครับติดต่อป๊าให้หน่อยอยากเจอแค่นั้นเองพอเจอแล้วดีใจที่ป๊ายังเหมือนเดิมหลังจากนั้นก็อยากจะสานสัมพันธ์อยากจะไปเมืองนอกจะได้อยู่ด้วยกันอีกได้เรียนรู้กันสองคนมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เนี่ยแหละค่ะเขาถึงเรียกว่าพ่อลูกค่ะตัดกันให้ขาดยังไงก็ตัดไม่ได้อยู่ดีนะคะแล้วตอนนั้นเพชรก็ยังเด็กอยู่ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันเคยผิดพลาดไปแล้วตอนนี้คืนดีกันแล้วทางเรานะคะก็ติดตามผลงานของทั้งคู่อยู่เสมอค่ะ